สวัสดีครับคุณลูกค้า วันนี้ก็มีวีโก้นะครับ วีโก้ตัวสูงนะครับ โหลดเตี้ย โหลดเตี้ย ทำยีราฟแคระนะครับ แล้วก็ล้อหน้าแบะเหมือนไททัน เหมือนไททันคันเมื่อวานนะครับ ล้อหน้าก็แบะก็กินยาง ครับผม เนี่ยครับลักษณะ ล้อแบะก็จะกินยางแบบนี้ครับ กินยางข้างนึงนะครับ ข้างในครับผม พอตั้งศูนย์ก็ไม่ได้ลูกเบี้ยวไม่พอครับ เราต้องมาดัดคอม้านะครับ ดัดคอม้าตรงนี้ก็อยู่ประมาณ 3 องศา ประมาณ3 องศาครึ่งครับ ข้างซ้ายนะครับ ส่วนข้างขวาก็อยู่ประมาณ 3 องศาครับ อยู่ประมาณ 3 องศา จะดัดไม่เท่ากันนะครับวีโก้วีโก้จะดัดไม่เท่ากัน จะต่างกันประมาณครึ่งองศาครับ แต่เมื่อกี้ลูกค้าไททันรับรถไปแล้วก็ พอใจมากครับผม พอใจมาก ล้อตรงขับนิ่มดีนะครับ แต่ว่าผมลืมถ่ายรูปไว้เมื่อกี้ เดี๋ยวคันนี้จะถ่ายรูปให้ดู ส่วนนาวาร่าคันนี้ก็มาทำช่วงล่างนะครับ เปลี่ยนลูกหมากแหลกครับผม มาเซ็ตช่วงล่างใหม่ ก็ตามอายุการใช้งานของรถนะครับ ก็มีชำรุดทรุดโทรมเป็นตามกาลเวลา เปลี่ยนลูกหมากแหลกตัวนี้นะครับแล้วก็ตั้งศูนย์จะได้ไม่กินยางครับ เวลาถนนเป็นร่อง หรือเจอถนนที่ไม่เรียบ พวงมาลัยก็จะได้ไม่ส่ายนะครับ รถจะได้ไม่ส่าย จะได้มีความปลอดภัยในการขับขี่ครับผม สอบถามได้ครับด่านเกวียนเซ็นเตอร์แม็ก โคราช 0890143772 ขอบคุณครับ